เลยนะครับไม่ต้องโค้งไม่ต้องก้ม
ครับขณะนี้เวลา
นั่งตัวตรงๆพนมมือ
7:17 น.นะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนยามเช้าๆนะครับ ครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับท่านก็ได้เวลา จาริกธุดงค์นะครับ ยามเช้านี้นะครับ ท่านจาริกธุดงค์ออกจากโรงเรียน พระแก้วอาสาวิทยานะครับ มุ่งหน้าอำเภอท่าลี่นะครับวันนี้นะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน ครับสวัสดี ทุกท่านทุกคนยามเช้าๆนะครับ เช้าวันที่ 21 นะครับเดือนมีนาคมพ.ศ. 2566 นะครับ นี่ก็เป็นทีมคุณหมอนะครับที่รับพร จากหลวงตานะครับก่อน เดินนะครับยามเช้า <laughs> รับพรจากหลวงตาก่อนเดินยาม ครับขณะนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาโธนะครับท่านใดจาริกธุดงค์ ออกจากโรงเรียน พระแก้วอาสาวิทยานะครับ ออกมา แล้วนะครับตอนนี้นะครับเช้านี้เนาะนะครับ ครับนี่ก็ ญาติธรรมที่ท่านมานั่งรอ รับพรจากหลวงตานะครับถวายน้ำสิ่งของต่างๆ นะครับยามเช้าๆนะครับ ยกน้ำด้วยนะครับคุณแม่ ยกน้ำขึ้นด้วยนะครับผม สิ่งของที่นำมาถวายนะครับยกขึ้นเลยนะครับผม นะครับ ครับ หลวงตามุ่งหน้าอำเภอท่าลี่นะครับเนาะ ท่าลี่ถนนทางหลวงหมายเลข2195ครับ ท่าลี่ ถนนทางหลวงหมายเลข2195นะครับ นี่ก็
โอ้รถที่ดีวะ
นี่ ได้แบบนี้แล้วไปขึ้นเขาพี่
โอ้ยมวนเหรอครับ
ครับ
ขอสักคันไหมถวายไหมถวายไหม
<laughs> ตชด.นะครับ
ครับทำเลยได้เลยนั่งตรงตรงครับนั่งตรงตรง
2473นะครับ
ยกขึ้นไปเชิญถวายนั่งตรงตรง อ้าว เราไปนี่เหรอ
สาธุสาธุครับผม ครับการยามเช้านะครับมุ่งหน้าท่าลี่นะครับ ท่าลี่นี่ใช้ถนนทางหลวงหมายเลข2195นะครับ ญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ2195ครับเส้นทาง ที่หลวงตาท่านธุดงค์นะครับเนาะ
เด้อจะปล่อยมือเด้อ
ครับบรรยากาศนะครับได้เลยนะครับวันนี้ ยามเช้าบรรยากาศสดชื่นนะครับ แต่สายๆมานี่ก็จะร้อนนะครับเหมือนกับปกติของทุกๆวันนะครับ เป็นป่าเป็นภูเขานะครับนี่ก็ จะหันกล้องให้ญาติธรรมได้รับชมนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ วันนี้ก็จะขึ้นเขาอีกครับขึ้นเขาลงเขาอีกทั้งวันนะครับ ครับก็ จากจุดนี้ไปแล้วนะครับก็จะไม่มีหมู่บ้านนะครับจะไม่มีหมู่บ้านแล้ว ก็จะขึ้นเขาลงเขาก็จะไปมีหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่ด้านหน้า นะครับ หมู่บ้านจะอยู่เป็นช่วงนะครับเป็นช่วงๆนะครับจะ เว้นระยะ แล้วก็จะไปเป็นหมู่บ้านอีกนะครับเนาะ ครับ หมู่บ้านข้างหน้านี่ก็เป็นบ้าน อาฮีนะครับ34 กิโล แตะไว้นะครับผม ครับนี่ก็ส่วนมากก็จะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ก็มาเพิ่งมาเห็นจุดนี้นะครับเนาะที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ส่วนมากก็จะเป็น ทางนี้ส่วนมากจะเป็นพวก แก้วมังกรนะครับส่วนมากเนาะแก้วมังกรเป็น สับปะรดเป็นนี่ครับ บ้านอาฮีนี่34กิโลนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับนี่ บ้านอาฮี เส้นทางนะครับเนาะ ท่าลีนะครับ42กิโลครับ ท่าลี่42เชียงคาน93กิโล ไปเที่ยวเชียงคานก่อนป่ะพี่
เมื่อกี้ก็ว่าจะแวะเชียงคานมาแหละ
อ๋อ
ตอนขามาเมื่อกี้
เนี่ย93กิโลได้นี่ใกล้ไปเรื่อยๆแล้ว ท่าลี่เหลืออยู่42กิโลนะครับท่าลี่
แล้วเช็คระยะทางเหลือ476กิโล
ทั้งหมดป่ะพี่
ใช่
ทั้งหมดเหลือระยะทาง 476 กิโล
6 กิโล บวกลบนะ
ครับอาจจะถ้าหลวงตาท่านเดินได้ วันละหลายกิโลเนาะก็อาจจะ ย่นระยะเวลาลงมาอีก
คำนวณคร่าวๆก็ประมาณ20 ถึง 25 วันนี่แหละประมาณนี้
เนาะ ผมก็คิดว่าผมคิดว่าอย่างช้านะพี่ ประมาณสักผมว่าก่อนสงกรานต์อยู่เด้ ก่อนบ่ฮะ แต่ขึ้นอยู่กับหลวงตาแล้วเนาะ
เพราะว่าวันที่16มีกิจ พี่รุ่น
ครับ 7:27 น.นะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธ ท่านก็ได้จาริกธุดงค์นะครับออกจากโรงเรียนพระแก้วอาสา วิทยานะครับแล้วนะครับมุ่งหน้าท่าลี่นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ